ขอความสุขกายสบายจิตจงบังเกิดขึ้น ต่อคุณญาติคุณโยมผู้เป็นนักศึกษานักปฏิบัติทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ การปฏิบัติ ภายใน เรียกว่าการปฏิบัติแบบผู้รู้ นะ เรา ปฏิบัติธรรมกันเนี่ย นะ โดยมาก ในการศึกษาในขั้นเริ่มต้นแรกๆเนี่ย เราก็ปฏิบัติกันแบบเป็นผู้หลงไปก่อน นะ ปฏิบัติไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติทั้งทางด้านการเดินจงกรมการนั่งสมาธิการเจริญสติอะไรก็แล้วแต่ นะ ก็ต้องเริ่มต้นแบบผู้หลงนั่นแหละ แต่ก็อาศัยว่า เราได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ไปด้วย แล้วก็ทำการภาวนาไปด้วยนะ มันก็จะค่อยๆ กลายไปเป็นผู้ที่มีปัญญาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ จากความเป็นอวิชชาก็จะเกิดวิชาขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับไป นะ วันนี้พระอาจารย์ก็ อยากจะมาให้ความรู้ในเรื่องของ คำว่าการปฏิบัติแบบผู้รู้ นะ คือรู้ก็คือวิญญาณธาตุของเรานั่นแหละคือธาตุรู้นั่นแหละ นะ คือให้เรารู้ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น อะไรหรือว่าเป็นชิ้นส่วนของเราหรือ เรียกง่ายๆว่าขันธ์ห้านั่นแหละตามพระบัญญัตินะ คือถ้าหากว่า เรามีความรู้ว่า อะไรชิ้นไหนทำงานอย่างไร นะ แค่นี้เนี่ยใจเรามันไม่ได้เป็นทุกข์เลยนะ อย่างเช่นสมมติว่าเอาที่ร่างกายก่อนนะ ตาเรานี่เห็นรูป ตานี่มีหน้าที่ดูใช่ไหมตามีหน้าที่ดูรูป ดูแล้วก็เห็น นะ ดูแล้วก็เห็น เห็นรู้ รู้นี่ก็คือตัววิญญาณ เราเรียกว่าจักษุวิญญาณจริงๆก็คือจักษุธาตุวิญญาณธาตุนั่นแหละมารับรู้ตาม มารับรู้ทางตาก็เลยเรียกว่าจักษุวิญญาณนะ จักษุ วิญญาณธาตุกับวิญญาณขันธ์เนี่ย มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ แต่ถ้าเรียกต่างกันก็คือว่า วิญญาณธาตุคือธาตุรู้เนี่ยมันมารู้ ทางตาก็เลยเรียกว่า จักษุวิญญาณ นะ คือไม่ว่า วิญญาณของเราเนี่ยจะไปรู้ด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่ก็ต้อง ไปตั้งชื่อลงใน อายตนะนั้นๆนะ มาตั้งลงทางตาก็เรียกว่าจักษุวิญญาณไปตั้งลงทางหูก็เรียกว่าโสตวิญญาณตั้งลงที่จมูกเรียกว่าฆานวิญญาณ ตั้งลงที่ลิ้นก็เรียกว่าชิวหาวิญญาณ ตั้งลงที่กาย ก็เรียกว่ากายวิญญาณ นะเป็นลักษณะนี้ โดยปกติทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำงานอยู่เนี่ย มันจะไม่รู้จักคำว่าสุขคำว่าทุกข์ คือมันจะเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเอง นะอย่างเช่นสมมติว่ากายของเราเนี่ย มันไปยกของหนัก นะ มันไปยกของหนัก มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นของมันนะเพราะว่าเราไปยกของหนัก นะ ไอตัวรู้ของเรามันก็รู้ว่า มันหนักรู้ว่ากายมันจะไม่ไหวอะไรทำนองเนี้ย แต่มันก็ไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์นะ คือทุกข์นั้นนะมันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของกายที่ไปยกของหนักแต่ทางใจเราเนี่ย มันไม่ได้ไปเกี่ยวเลย นะ ใจเราไม่ได้ไปยึดตรงนั้น มันก็ไม่ได้เกิดความทุกข์อะไรเพียงแค่รู้ว่าเขาหนัก รู้ว่ากายหนักรู้ว่ากายทุกข์ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวธาตุวิญญาณธาตุน่ะ คือธาตุรู้เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย แล้วก็ เวลาหูได้ยินอย่างเงี้ย หูเขาก็มีหน้าที่ที่จะรับรู้เสียง เสียงอะไรก็แล้วแต่เสียงหมาหอนหมาเห่าเสียงคนพูดกันเสียงระฆังเสียงฆ้องกอง อะไรก็แล้วแต่ นะหูเขาไม่ได้แยกแยะว่าเป็นเสียงของอะไรนะ มีหน้าที่ฟัง เสียงดังอะไรเข้ามาก็มีหน้าที่ฟังเพราะไม่มีการแยกแยะ นะ ตัวธาตุรู้ของเราเนี่ยก็ไปรับรู้จากหูนั่นนะว่าเป็นเสียง เสียงนั้นนี่เสียงเข้ามาแล้วนะรับรู้ เนี่ยคือหน้าที่ของมัน ทีนี้ถ้าเป็น ขันธ์ที่เป็นนามธรรมภายในล่ะ ภายในมันมีอะไรบ้างมันก็มีเวทนาสัญญาสังขาร ตัววิญญาณให้เป็นธาตุรู้ไปเป็นธาตุกลางๆเลย เป็นธาตุที่เป็นประธาน นะ เวลาที่ ถ้าเราเข้าไปศึกษาภายในนะศึกษาที่เวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์ในเวลามันเกิด ความ กลุ้มใจทุกอกทุกใจ มันก็เป็นอย่างนั้นของมัน จริงๆเขาไม่ได้บอกว่าเขาทุกข์อกทุกข์ใจหรือว่าเขากลุ้มใจนะ คืออาการที่เป็นอย่างนั้นนะเพราะเขามีเหตุปัจจัยให้เขาเกิด มันก็เกิดอาการดันนะมันดันขึ้นมาอย่างนั้นนะแต่เราไปใส่ชื่อให้เขาว่ามันเป็น สุขมันเป็นทุกข์ อันนี้มันเป็นความโกรธ อันนี้เป็นความพยาบาท นี่แหละเรา เหมือนอย่างคลิปที่ผ่านๆมาที่พูดถึงเรื่องของภาษานะ เราไปใส่ภาษาให้เขาพอไปใส่ภาษาให้เขา เราต้องไปยึดทั้งอาการที่เกิดขึ้นด้วยและต้องไปยึดที่ภาษาด้วย ก็เลย หนักซ้ำซ้อนเข้าไปอีก นะจริงๆแล้วอาการของเวทนาก็เป็นอย่างนั้นเอง สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า เขาเข้าไปเสวย จากการที่สังขารขันธ์มันปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมานะปรุงไปในทางไหนล่ะปรุงไปในทางที่ดีก็เป็นสุขเวทนาไป นะปรุงไปในทางที่ไม่ดีก็เป็นทุกขเวทนาไป นะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอยู่จริง สุขทุกข์น่ะ มันเป็นอาการของขันธ์ เราจะไปบอกว่าสุขว่าทุกข์ให้เรารู้แต่เพียงว่า เวทนาเขาทำงาน นะ ธาตุรู้ของเรามีหน้าที่รู้อย่างเดียว อย่าเอา อะไรอย่าเอาขันธ์อื่นเข้าไปปะปนกันให้ศึกษาเป็นขันขัน ให้แจ้งเป็นขันขัน นะ จะเป็นความโลภความโกรธความหลง หรือสังโยชน์อะไรก็แล้วแต่ ตัณหาอุปาทานกิเลสอะไรน้อยใหญ่ทั้งหลายเลย พวกนี้มันเป็น อารมณ์ทั้งนั้นเลย นะ เราให้เพียงรู้ว่าเวทนาสักแต่ว่าเวทนา อย่าไปคิดที่จะเป็นละความโลภความโกรธความหลงอย่าไปคิดที่จะละ ละสามชาติก็ไม่หมด เพราะว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง แล้ว อารมณ์พวกนี้มันจะเป็นอตีตารมณ์ทั้งหมดเลย ให้เราแค่รู้ รู้เขาทำงานรู้เขาเกิดขึ้นแล้วก็ดูเขาดับไปรู้เกิดรู้ที่เขาเกิดรู้ที่เขาดับ นะ รู้เขาสลายหายไป นี่ อันนี้พูดถึงเรื่องของเวทนานะทีนี้พูดถึงเรื่องของสัญญาขันธ์นะ สัญญาขันธ์นี่ เราคิดว่า เราจะไม่ศึกษาก็ได้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกับเวทนา นะ มันเกิดเวทนา เสวยสิ่งใดสัญญามันก็จำเอาสิ่งนั้นแหละ มันจำเอาธรรมอารมณ์ แล้วพูดถึงเรื่องสังขารขันธ์ สังขารขันธ์เนี่ยเขามีหน้าที่ปรุง นะ เราต้องเข้าใจหน้าที่ของเขานะ ตรงนี้แหละไอ้ที่มันเป็นเหตุที่จะทำให้ เวทนานี้มันเข้ามาเสวย นะ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นปัจจุบันจริงๆก็คือสังขารขันธ์เนี่ย สังขารขันธ์หรือว่าตัวมโนเนี่ย ตัวนี้เป็นปัจจุบันจริงๆนะพอปัจจุบันมันปรุงแต่งไป นะ ตัว เวทนาก็เข้ามาเสวย แต่ทีนี้ เวลาที่เขาปรุงแต่งน่ะ เราไม่รู้หน้าที่ นะเราไม่เข้าใจในหน้าที่ของเขา ธาตุรู้ของเราเนี่ย มันมีตัวจิต มันมีตัวจิตฝังอยู่ นะมันมีดวงจิตฝังอยู่ พอเราปรุงขึ้นมาเนี่ย นะ ธาตุรู้เข้าไปรับรู้เนี่ยมันก็จะบอกว่า ถ้าธาตุรู้เข้าไปรับรู้ตัวปรุงแต่งเขาก็จะบอกว่า เราเป็นผู้ปรุงแต่ง นะก็เลยว่าเป็นความคิดของเรา นะ แล้วก็เป็นความสุขความทุกข์ของเรา คือ มันจะสับสนกันอยู่อย่างเงี้ย อันหนึ่งขึ้นอันหนึ่งลงอันหนึ่งขึ้นอันหนึ่งลง นะ ถ้าเราไม่ใช้ความละเอียดในการสังเกตนะไม่สังเกตให้ละเอียดดูดีๆไม่พิจารณาดูให้ดีๆแล้วเนี่ย มันจะอิลุงตุงนังกันไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นผู้ศึกษาจะต้องค่อยๆศึกษาให้ มันค่อยๆเป็นไป ดูให้ละเอียด นะจนในที่สุดเนี่ย มันก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะสติเราเนี่ยมันไว ต่อการที่เข้าไปเห็นความคิดที่มันปรุงแต่ง ภาพที่มันเคย ปรุงไวๆเนี่ย ตอนที่มันปรุงไวๆก็เพราะว่าสติเรามันไม่ทันเขา สติเรามันช้าอยู่แต่พอเราดูบ่อยๆดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆนี่มันเป็นการฝึกสติในตัว นะสติเรานี่ดูบ่อยๆจนเกิดเป็นวสีเป็นความชำนาญแล้วนะ เราก็จะไปเห็นชัด ในการที่เขาปรุงแต่งขึ้นมา ภาพนั้นมันก็จะช้าลงความคิดความปรุงของเรามันก็ช้าลง พอความคิดความปรุงมันช้าลงมันน้อยลง การเสวยอารมณ์มันก็ช้าลง จิตใจเราก็จะเบาสบายขึ้น ไอ้ตัวรู้ของเรามันก็จะเข้าไปหลงน้อยหน่อย นะ มันเป็นลักษณะนี้ แค่เรารู้อย่างเดียวนี่แหละ นะ รู้หน้าที่ของเขาอย่างเดียวเนี่ย มันเพียงพอแล้วสำหรับการปฏิบัติ นะ รู้ให้ชัดเจนจริงๆนะถ้ารู้ไม่ชัดเจนมันก็มีความหลงนั่นแหละ มันเป็นอวิชชาอยู่ แต่ถ้ารู้ชัดเจนวิชาของเราเนี่ยมันจะค่อยๆขยับขยายเนื้อที่ไปเรื่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆนะ ในที่สุดแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรมาขวางกั้นปัญญาของเราได้ นะ เพราะเรารู้ชัดเห็นชัดทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานของ อะไรทั้งหมดในชีวิตเรา มันศึกษาอยู่แค่นี้เอง มันไม่ใช่เรื่องยากจนเกินที่เราไปจินตนาการไปนะ คนโดยมากปฏิบัติธรรมเนี่ยจะจินตนาการไปก่อนว่าการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นของยาก มันจะต้องทุ่มเทเวลา มันจะต้องทุ่มเทแรงกาย นะ ต้องเสียสละทิ้งทั้งการงาน สิ่งที่เราจะได้รับทางแบบทางโลกเราจะต้องเสียสละไป ถ้าจิตใจไม่เปิดกว้างพอหรือว่าไม่เข้มแข็งพอก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมได้ นี่แหละ คือเราไปเข้าใจผิดตรงนี้ ท่านอย่าลืมนะว่า สัญญาอนิจจาสัญญาทุกขาสัญญาอนัตตา สัญญาก็คือความจำเก่าๆของท่านน่ะ มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง สิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่ท่านเคยได้ยินได้ฟังมาทั้งหลายแหละความรู้ที่เคยได้ยินได้ฟังมาในอดีต ว่า ครูบาอาจารย์องค์นั้นท่านนั้นโอ้สู้เป็นสู้ตายเอาเป็นเอาตายกว่าจะได้มา ท่านฟังแล้วท่านจำมาไง ท่านจำมาแล้วท่านเอาสิ่งเหล่านี้ไปจินตนาการไปปรุงแต่งขึ้นมา หลอกหลอนตัวเองเลยตอนนี้ สัญญาก็เป็นสัญญาวิปลาสตั้งแต่ท่านฟังมาแล้ว สัญญาก็เกิดจากภาษาที่ท่านได้ยินได้ฟังเขาถ่ายทอดมานั่นแหละ มันเป็นสัญญาวิปลาสไปแล้วท่านก็ยังเป็นนึกเอาสัญญาตัวนั้นขึ้นมาปรุง แล้วก็ปิดทางตนเองเลยตอนนี้ การปฏิบัติธรรมมันยากอย่างโน้นอย่างนี้ต้องเอาเป็นเอาตายต้องสละชีวิตเข้าแลก มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเพราะพระพุทธองค์ก็สอนอยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะ อัตตกิลมัฏฐานุโยค ภิกษุไม่ควรทำตนให้ลำบาก เนี่ย คำว่าภิกษุนี้ท่านไม่ได้หมายถึงเอาแต่พระแต่ท่านหมายถึงเอาความกลางๆแต่ในขณะนั้นที่พูดว่าภิกษุก็เพราะว่า ท่าน ท่านเน้นเอาส่วนมากในขณะที่ฟังอยู่นั่นนะเพราะในขณะนั้นก็ มีแต่ภิกษุ แต่จริงๆแล้ว ไม่ว่าเป็นภิกษุหรือเป็นฆราวาสมันก็มีขันธ์ห้าเหมือนกันนั่นนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าภิกษุหรือฆราวาสเวลาปฏิบัติธรรมน่ะมันไม่ควรจะไปทำตนให้ลำบาก แต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำความเพียรเลยนะ เราจะต้องทำความเพียรให้มันสม่ำเสมอแบบมัชฌิมาปฏิปทานี่แหละ ไปแบบกลางๆไปเรื่อยๆนะ ในอริยมี ในมรรคมีองค์แปดน่ะ มันมีคำคำหนึ่งที่ชื่อว่าความเพียรชอบอ่ะ ความเพียรชอบว่าไงความเพียรชอบ สัมมาวายามะ ทำไมท่านไม่เอาสัมมาวิริยะ ทำไมไม่เอาสัมมาประธาน นี่ทำไมไม่เอาสัมมาอุสาหะ ทำไมไม่เอาสัมมาปรักกมะ เพราะชื่อของพวกนี้เนี่ยเป็นชื่อที่เป็นของความเพียรความอุตสาหะความสู้เอาเป็นเอาตายเท่านั้นน่ะ แต่ทำไมเอาสัมมาวายามะ สัมมาวายามะไม่ได้แปลว่าความเพียร วายามะแปลว่าการ ทอหูก แปลว่าการทอผ้า ท่านเคยเห็นไหมชาวบ้านเขาทอผ้า นะ ทอผ้าด้วยมือนี่จะต้องสอดกับสวย ไป ซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้น ให้มันอยู่ในกรอบ นะ โดยที่เส้นด้ายนี่ไม่ได้ขาดตอนเลย ไม่ว่าจะเวียงซ้าย เวียงซ้ายเวียงขวาเวียงซ้ายเวียงขวา เส้นด้ายไม่ได้ขาด นั่นแหละเป็นความเพียรที่เป็นแบบ นิ่มๆไปเรื่อยๆไม่ขาดสายไม่ขาดตอน นี่ ไม่ใช่ความเพียรแบบวีรบุรุษไม่ใช่ความเพียรแบบวิริยะนะ วิริยะนี่ความเพียรแบบผู้กล้า บางทีก็โหมพลือขึ้นมาเหมือนไฟไหม้ฟางนะ มีจิตใจเฮือกเหิมเอาสู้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  พอไม่เห็นผลหน่อย จิตใจตกเลิกเลย นั่นแหละ คือมันเหน็ดมันเหนื่อยแล้วมันเข็ดมันหลาบด้วย เอาไปตีความหมายเอาความเพียรในอริยมรรคมีองค์แปด ท่านจะได้รู้ว่าความเพียรที่แท้จริงในการปฏิบัติธรรมนี่คืออย่างไรกันแน่ นะ พระอาจารย์พูดตรงนี้นะก็เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าการปฏิบัติธรรมแท้ที่จริงแล้ว ก็คือการที่เรา รู้สึกตัวแล้วก็รู้การทำงานของขันธ์ รู้การทำงานของอะไรของชีวิตของท่านนะ รู้การทำงานของอายตนะรู้การทำงานของขันธ์ ขันธ์ห้าอายตนะ12นะ แค่รู้หน้าที่ของสิ่งเหล่านี้รู้อย่างชัดเจน แล้วมันทำงานสัมพันธ์กันอย่างไร มันถึงทำให้เรานี่เกิดสุขเกิดทุกข์ เรา เขาทำงานกันสัมพันธ์อย่างไรทำไมเราต้องเข้าไปเชื่อไปยึดไปถือเอาตรงนั้นล่ะ แล้วเอามา เติมความสุขความทุกข์ให้กับจิตกับใจของตนเอง มันเป็นความหลงผิดอยู่แค่นี้เอง มันไม่ใช่ว่ามีอะไรมากมายหวือหวือหรอก ที่เราไปสร้างขึ้นให้มัน ฟุ้งเฟ้อนั่นน่ะ ในการปฏิบัติที่มันมีหลากหลายอย่างโน้นอย่างนี้เข้ามา อันนั้นท่านไปทำเอาเอง เขาเรียกว่าไปหาอุปสรรคมาใส่ตัว แต่มันก็ดีแหละถ้าพูดถึงว่าทำได้แล้วมีประสบการณ์ มันใช้ประโยชน์ได้ก็ดีหรือว่าถ้าอายุเรามันมากพออายุเรามันยืนยาวพอเรามีความมั่นใจว่าเราจะต้องไม่ตายก่อนแน่นอน เราจะต้องบรรลุก่อนที่เราจะตายเนี่ย ก็โอเค อันนั้นก็ไม่ว่ากันก็ถือว่าเป็นปัญญาเป็นความรู้ที่มัน ฉีกแนวออกไป แต่มันถ้าพูดถึงถ้าเรื่องจะเอาเป็นวิมุตติเนี่ย สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นสาระกับชีวิตเลย นะ ไม่ได้เป็นสาระกับชีวิตไม่ได้เป็นสาระในเส้นทางเดินของการปฏิบัติ มันจะเสียเวลาเปล่าๆเอาอย่างนี้ดีไหมเรามาเอากันแบบตรงๆเอาแบบ ซื่อๆเข้าไปเลย แล้วอยากจะมีความรู้ในแขนงที่มันแตกออกไปให้มันกว้างขวางออกไป ที่เป็นผลพวงจากการปฏิบัติเนี่ยเราค่อยมาศึกษาเราค่อยมา ปฏิบัติเอาทีหลังได้ไหม แต่ในขณะนี้เวลานี้เนี่ย พูดกับตนเองได้ไหมว่าข้าพเจ้าต้องการ ความหลุดพ้น ข้าพเจ้าต้องการออกจากวัฏสงสาร เนี่ยเราพูดกับตัวเองบอกกับตนเองตรงนี้คือเราต้องการให้มันไวที่สุด ใครก็แล้วแต่ปฏิบัติธรรมแล้วออกไปนอก ขันธ์ห้าเนี่ย ท่านจะต้องเสียเวลาแน่นอน นะ บางทีมันจะหมดลมหายใจแล้วท่านไม่ใช่เสียเวลาธรรมดา ท่านจะต้องเสียใจท่านจะต้องนึกเสียดายกาลเวลา ที่เคย บุกเบิกมาด้วยความเหนื่อยล้าลำบาก แต่สุดท้าย ไม่ได้สมบัติอะไรไปเลย นะ เผลอๆบางคน ทำสมาธิมากๆท่านไปตกค้างอยู่ที่พรหมโลก เป็นแสนๆกัปอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องล้อเล่นนะไอ้เรื่องพวกนี้เรื่องการทำสมาธินะ คือก่อนที่จะทำเนี่ยมันจะต้อง มีข้อมูลในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดพอสมควร ทำไปทำไปแต่ถ้ามันไม่ถึงแล้วมันไปตกค้างอยู่ยิ่งชั้นสูงเท่าไหร่ยิ่งอายุยืนยาว นะ นี่แหละ การปฏิบัติที่ว่า มันทำให้เราหลงทาง แต่ถ้าเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยโอ้มันไม่มีอะไรต้องทำมากมายเลย เพียงแค่รู้หน้าที่ รู้หน้าที่ของแต่ละขันธ์ที่เขาทำงาน แล้วตัวผู้รู้ตัวธาตุรู้เองไม่เข้าไปยึดเอาเพียงแค่รู้แค่ดู อาจารย์ก็เคยบอกแล้วว่า ดูให้ดูสามฐาน นะ ตาเห็นรูปด้วยเห็นตาด้วย เห็นธาตุรู้ด้วย นะข้างในก็เหมือนกัน ข้างในก็ให้เห็น ตัวสตินี่แหละเห็นความคิดด้วย เห็นตัวธาตุรู้ด้วย ไม่ใช่เห็นแต่ความคิดเห็นแต่ความคิดลืมดูตัวรู้ตัวรู้วิ่งตามความคิดอยู่ก็เห็นแต่ความคิด รู้อะไรก็รู้แบบมีความคิด ถึงจะรู้ได้ นะ เห็นสัตว์วิ่งผ่านหน้าก็เป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่ นะแต่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังปรุงกำลังคิด ให้มันรู้เข้าไปถึงฐานลึก คือฐานแห่งธาตุรู้น่ะให้มันรู้เข้าไปถึงตรงนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่มองไม่เห็นแล้วมันยากต่อการที่เราจะแยก นะ ยากต่อการที่เราจะแยกออกจากขันธ์อื่นๆในตัวนี้นะในธาตุรู้เนี่ยของคนธรรมดาเนี่ย มันมีจิต ฝังอยู่ จิตก็คือ การกักขังธรรมารมณ์นั่นแหละ ก็คือสัญญาที่มันดองอยู่มันมีชื่อเรียกหลายอย่าง จะเรียกว่าอวิชชาตัณหาอุปาทานก็ได้ จะเรียกว่าอาสวะที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานก็ได้อนุสัยนั่นอนุสัยคือสันดานที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน เนี่ย มันไม่ได้ปรากฏแต่มันมีอำนาจมันมีกำลังที่ จะเป็นตัว พาวิญญาณให้เราไปปฏิสนธิ ตามขันธ์ต่างๆนะ เวลา มันจะรู้อะไรเนี่ยมันก็จะต้องไปเพราะว่าธาตุรู้ของเราเนี่ย จะรู้เรื่องราวต่างๆก็ต้องไป อาศัยที่สังขารขันธ์ให้เขาปรุงแต่งเราถึงจะรู้ได้ นะ จะรู้ว่าเกิดอารมณ์ดีอารมณ์ร้าย ตัววิญญาณธาตุตัวธาตุรู้นี่ก็ไป รู้ที่ เวทนาขันธ์โดยที่มี อนุสัยเก่าเนี่ยคอยผลักดันอยู่ตลอด มันจะมีแต่กูรู้กูรู้กูรู้อยู่ตลอด เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราต้องการเอาอนุสัยตัวนี้เราออก นะ แต่เราจะต้องเห็นชัด ขันธ์ที่เป็นเจตสิกพวกนี้ก่อน นะ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูจิตได้ แต่เราอาศัยขันธ์พวกนี้ที่มันแสดงตัวอยู่เนี่ยคือ ขันธ์พวกนี้มันเป็นอาการของจิตทั้งนั้นเลย นะความคิดมันคิดจากไหนมันก็ไปเอาข้อมูลจากจิตนั่นแหละเอาสัญญาเก่าที่อยู่ในจิตนั่นแหละส่งออกมาคิดมาปรุง ในเวลาที่ เราอยู่เฉยๆเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นของเราไม่ได้สัมผัสอะไรแต่ มโนสัมผัสมันมี มโนสัมผัสมันก็ต้องไปสัมผัสกับจิตนั่นแหละ ใจกับธรรมารมณ์น่ะ เอาของเก่าขึ้นมาเคี้ยวกิน อยู่อย่างนั้นแหละทั้งวันทั้งคืน ไม่ต่างกับควายตัวหนึ่งที่มันไปกินหญ้า เยอะๆแล้วมันก็มานอนเคี้ยวเอื้องของมันนะ มันนอนอยู่ใต้ร่มไม้แล้วก็เคี้ยวงับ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 เอาของเก่าออกมาเคี้ยว เหมือนกันเราก็ไม่ต่างกัน กินอารมณ์อะไรมาแล้วก็มาเต็มดวงจิตดวงนี้ เวลาไม่มีอารมณ์อะไร มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีอะไรมากระทบเลย ก็เอาของเก่าเอาสัญญาเก่านะ ไหลออกมา อาสวะไหลออกมาเอาของเก่าในอดีตที่มันฝังอยู่ไหลออกมา เอามาปรุงต่อเอาปรุงต่อก็เป็นอาหารใหม่กลับเข้าไปที่เดิม อยู่อย่างนั้นน่ะ อันนี้แหละมันเป็นเรื่องของความหลง อวิชชาเป็นหัวหอกมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างชื่อของธรรมอารมณ์ชื่อของกิเลสมันมีเยอะ ก็จริง แต่จริงๆแล้วมันมีตัวเดียว นะก็คืออวิชชาก็คือความหลงนั่นแหละตัวเดียวนั่นแหละ นะอย่าไปไล่หามันเลย ทำปัญญาให้เกิดทำวิชาให้เกิด นะ ท่านก็จะหมดสิ้นสงสัยในตนของท่านเองหมดสิ้นสงสัยในหัวใจดวงนี้เอง นะ เมื่อถึงสุดท้ายแล้ว ยังไงท่านก็ต้องเห็น นะ ถ้าไม่เห็นแล้วมันจะบอกว่าหายสงสัยไม่ได้หรอก จะต้องเห็นมันถึงจะหายสงสัย ถ้ายังไม่เห็นก็ต้องสู้กันต่อไป นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงพอแก่เวลา ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงใช้สัมมาวายามะนั่นแหละไปปฏิบัติ ไปประพฤติ ท่านไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรท่านทำไปเรื่อยๆมีความเพียรไปเหมือน คุณตาคุณยายนั่งทอหงอยู่ใต้ถุนบ้านนั่นแหละ กอดกระสวยซ้ายขวาซ้ายขวาสติไม่ขาดสาย ดูไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ มันจะช้าจะไวมันก็เรื่องของบารมีของแต่ละท่านปัญญาบารมี มันจะเกิดเมื่อไหร่อย่าไปท้ออย่าไปถอย อย่าไปอ้างว่าไม่มีเวลาอย่าไปอ้างว่ายากอย่าไปอ้างว่าทำไม่ได้ ข้ออ้างต่างๆมันก็เป็นความคิดทั้งนั้นเลย เมื่อคิดขึ้นมาก็เกิดอารมณ์ท้อแท้แล้ว นะแล้วก็ท่านก็ไม่รู้ทันนะตอนที่ขณะที่ท่านอ้างอยู่อ๋อสังขารก็ทำงาน เวลาที่ท่านท้อแท้ท่านก็โอ้เวทนาสักแต่ว่าเวทนาแค่นี้ ปัญหาทุกอย่างก็จบ ความคิดและความรู้สึกมันก็แค่อันหนึ่งอันหนึ่งปรุงอันหนึ่งซ้อนปรุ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 งขึ้นมาอยู่อย่างนี้ ท่านก็เลยงง เพราะท่านไม่เข้าไปดูที่ต้นตอของมัน ท่านเพลิดเพลินออกไปแต่สิ่งที่มัน ปรุงแต่งไปแล้วสิ่งที่มัน อารมณ์ที่มันสร้างขึ้นไปแล้ว แต่ท่านไม่ไปเห็นธรรมชาติที่มันทำงานอยู่มันก็แค่นั้นแหละ เอาละ